มาเด้อพี่น้อง กินข้าวกับตาเด้อจ้า
มา มา แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บว่าซั่น
ปลาเผาฟอยล์
ปลาเผาฟอยล์ มาเบิ่งก่อนจ้า นี่ โอ้ ปลาเผาฟอยล์ ปาด
ปลาเผาฟอยล์
อันนี้น้ำจิ้มแจ่ว ตาตำเอง เอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะตา
แซ่บอยู่เนาะ
ปาด กินเลยจ้า ยายยังไม่กิน
ตาจะกินหม่องขมๆ มัน ตาชอบ
ตาบ่ได้เอาเครื่องในมันออกติ เครื่องในก็บ่เอาออก <laughs> อยากกินขมๆ
จะกินขมๆ มันเนาะ
ว่าซั่น กินซะ มันแซ่บ กินข้าวกับตาเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ ปลาเผาฟอยล์ ปลานิลตัวละโลพุ้นละบ้านี่เนาะตา ปลาตัวละโลพุ้นละพี่น้อง มากินกับตาเด้อ
โอ้ เปียคักเปียแน่
ต้มก็ต้มแล้วเนาะ ย่างก็ย่างแล้ว เออ แต่ทีนี้เฮาก็เผาฟอยล์เด้อ นะ ขมๆ อำลำ เพิ่นชอบ
ขมๆ อำลำ มันบ่ขมนะ มันออกหวานๆ แซ่บ
บ่เอาขี้มันทิ้งเด้เพิ่นนะ เออ แซ่บ
ทิ้งก็เบิดรสชาติมันตัวเนาะ
ทิ้งก็เบิดรสชาติแล้ว ถ้าเครื่องในมันทิ้งเนาะ เออ อาหารบ้านๆ พี่น้อง มากินกับตาเด้อจ้า
แซ่บได้ สิบอกให้ สิบอกให้
อาหารบ้านๆ แซ่บ ปลาตัวเดียวก็อิ่มแล้ว แบบเศรษฐกิจพอเพียงจ้า เราไม่ต้องมากมายเนาะ
ขนาดเศรษฐกิจพอเพียง ข่อยก็ซื้อปลาตัวละ 100 กว่าบาทนึง
<laughs> ปลาตัวละ 100 กว่าบาท พอเพียงอยู่จ้า <laughs> เพราะว่าบ่ได้หามาได้เองเนาะ เฮาก็ต้องซื้อแม่นบ่ตา เออ
มันบ่แพง
บ่แพงปานใดดอก อุดหนุนผู้ที่เพิ่นเลี้ยงปลาเนาะ เศรษฐกิจพอเพียงให้ช่วยกัน อุดหนุนกัน
ได้กินหลายคนนำ ตีเฉลี่ยแล้วเฮากินหลายๆ คนก็บ่ถึงคนละ 10 บาทซ้ำ
เอ๊ะ
เฉลี่ยนะ
รสชาติมันเป็นยังไงเรื่องตา พอดีไหม
แซ่บตัวเนาะ พอดีแล้วเนาะ
โอ้ คันเผาเกลือเฮาก็เผาบ่อยแล้วเนาะ ต้มยำเฮาก็ต้มแล้ว บัดทีนี้ไปซื้อไอ้กระดาษเผา กระดาษฟอยล์มา
ฟอยล์มันน้อยไป
ฟอยล์มันก็น้อยไป
ตาคือเฮ็ดแซ่บแท้ปะ พุ้นน่ะ ย่องเจ้าของอ่ะ
<laughs> เอ้า ใครเขาจะย่องเนาะ เจ้าของกินเองทำเองเนาะ
เอาแซ่บอีหลีตั๊ว ลองมากินเบิ่งอีว่า อู้ ตามื้อหลังได้เฮ็ดให้จักโตแน่เด้อ อีว่าอีก
เด้
น้ำจิ้มเผ็ดๆ จักหน่อย โอ้ย
น้ำจิ้มก็ตำเอง เก่งขนาดไหนเด้อ ตาเก่งมากเลยพี่น้อง กินข้าวกับตาเด้อ ยายยังบ่กินดอก ยายเป็นตากล้องให้ตาก่อน ยายกินทีหลัง เพราะว่ายายยังบ่หิว ให้ตากินก่อน
ตาหิวแต่ 6 ทุ่มเนาะ
ตาก็ตื่นขึ้นมาจ้องจะหิวแต่ข้าวพี่น้อง
ไหนจะว่าได้ลุกวะ
<laughs> ลุกตั้งแต่ตี 2 พุ้นน่ะ
โอ้ มาถามเด้เนาะ เนี่ย
เออ
เออ เนี่ย โอ้โห แซ่บแซ่บ
แซ่บนะ